ลงมาเลยครับ วิวสนุกเปล่า สวัสดีครับวันนี้น้องซัมเมอร์มาเที่ยวฮาร์เบอร์แลนด์ไอคอนสยามครับ ไปกันเลยครับ โอเคเราสแกนกันแล้วไปต่อเลยครับ ที่นี่จะมีล็อกเกอร์นะครับให้เราเก็บของนะครับ เรามาล้างมือกันก่อนนะครับก่อนเข้าเล่น เอาแล้วครับน้องซัมเมอร์ปีนแล้วนะครับ ปีนได้เปล่า ลอดอุโมงค์แล้วนะครับฮึบฮึบ ป๋าก็ลอดตามนะครับ เอาแล้วนะครับ อู้ซัมเมอร์นี้สูงนะป๋าว่า โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น เล่นไม่ได้ใช่ไหมครับ ฮึบ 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 ของเล่นเพียบเลยซัมเมอร์ ไปแล้วนะครับโอ้โห ของเล่นเยอะแยะไปหมดเลย เล่นอันไหนดีซัมเมอร์ เปิดลองเปิดดูสิครับเจอตัวอะไรเอ่ย ไก่ภาษาอังกฤษว่า chicken อีกบ้านเจออะไรครับข้างบนนี้
แกะเหรอ
อ๋อเจอคนเลี้ยงแกะครับ ซัมเมอร์ขายไอติมให้ป้าเหรอครับ อ๋อโอเคขอบคุณครับน้องซัมเมอร์ขึ้นครับ ฮึบ ฮึบ วิวนี่ซัมเมอร์ดูป้านะ นี่ซัมเมอร์ ป้าตามแล้ววิว แม่ฟ้าตามไปด้วยครับวิว โอ้ยสีเหรอ อ๋อเหยียบอะไรสีอะไรอุ้ยอุ้ย มันขยื่นตามเท้าซัมเมอร์อุ้ย อุ้ย อุ้ยสีอะไรอ่ะอันนั้นสีส้มเปล่า ซัมเมอร์ดูป้านะ มาเลยมาเลยตามป้ามาครับมากับแม่อ่ะ แข่งกัน ซัมเมอร์ไปแล้วครับ ฮึบ ไปอย่างห้าวหาญนะครับ ไปน้องซัมเมอร์นำป้าไปเลย น้องซัมเมอร์ไปเลย ไปไปไป ไปแล้วไปแล้วไปเลย ไปอีกแล้วครับ โอ้ย ปลาสู้ชีวิต วิ่งไปแล้วครับ ปั่นเล่นด้วย ปั่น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  อุ้ยอุ้ยหล่นครับ <laughs> นอนเลย สมมติสู้ๆครับ จะหมดเวลาแล้ว3 2 1 0ซัมเมอร์แพ้ครับ ไปแล้วครับ อุ้ย เด้งดึงเหรอโอ้ เอาแล้วครับมุดแล้วครับ กดลูกบอลลงไปกดลูกบอลลงไปก่อนครับ กดลูกบอลลงไปก่อนกดปุ่มครับยิงปู้โอ้โดนด้วย
ยิง โอ้โห
เออวู้ วู้ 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 ลงมาเลยครับ วิว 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 สนุกไหม
เจ็บแขนยัง
เก็บแขนเก็บแขนกอดอกกอดอก ลุย วิว วิว โอ้ย โอ้ ซัมเมอร์สายสู้ชีวิตครับ ฮึบ อ่ะ ขึ้นไหวปะ <laughs> โอ้ยขึ้นไม่ไหวครับเอาแม่พาอุ้มครับ ขึ้นไม่ถึงครับ ลงแล้วครับ
อย่าเพิ่ง
วิวน้องๆดูครับบู วู วู ไปเลยโอ้ย นี่ซัมเมอร์ ซัมเมอร์นี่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  ลูกบอล เอาครับ ซัมเมอร์นำไปเลยครับ ขึ้นไปเลยอ่ะ ฮึบฮึบ ฮึบฮึบ ฮึบอันนี้พอดีเด็กเล็กน้องซัมเมอร์ลงไม่ได้นะครับเดี๋ยวป๊าป๊าจะลองลงให้ดูนะครับ โอ้น่ากลัวเลย นะครับเราลงแล้วนะครับวู้ วู้ วู้ โอ้ย เอาเดินเอาเดินได้เปล่าครับ ฮึบฮึบมาแล้วนะครับน้องๆ วู้ วู้ ฮึบ ฮึบ
โอเค
มาแล้วนะครับ วิววิว ปึ๊บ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 วิ่งแล้วครับวิ่งแล้วครับ เฮ้ยเฮ้ยซัมเมอร์อยู่ไหนเอ่ย เฮ้ย อุ้ยอุ้ย อ้าวเฮ้ยอะไรอะซัมเมอร์ อุ๊อุ๊ เฮ้ยตัวอะไรอะเอ้ยเอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ระวังชนกันนะ <laughs> โอ้ซัมเมอร์ลากไปแล้วครับ นะครับเดี๋ยวป๊าป๊าจะลงไปก่อนเอาผลักป๊าอีกเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วว้าว โอ้ย โอ้ยเอาแล้วนะครับซัมเมอร์จะมาแล้วครับ มาเลยมาแล้วครับบิว บิว สนุกไหมครับ ซัมเมอร์ติดใจครับ ลากเองเลยครับ ดูพี่จีนแล้วก็ลากตามเลยครับ ไปเลยเดี๋ยวป้าตาม แล้ววิว สนุกเปล่า โอ้ยติดใจ ติดใจเอาอีกรอบรอบที่สาม แข่งกับพี่จีนเอาไป แข่งกันวิว โอ้ซัมเมอร์แรงกว่าป๊า โอ้ เฮ้ยเอาอีกเหรอโอ้ย โอ้ซัมเมอร์ต่อสูงเลย นกแก้วอยู่ข้างบนเลยเหรอครับซัมเมอร์ เข้าท่อไหมซัมเมอร์ นี่มุดเข้าท่อเนี่ย มุดเข้าไปเลย มาเลยมาเลยค่อยๆปีนมาหาป๊าเร็ว สไลด์ลงมาเลยสไลด์ลงมา สไลด์เอาขาลงเอาขาลงสไลด์ตึ๊ด เนี่ยทำได้ไหมเก่ง สไลด์ลงมาวิวปีนออกมาหาป๊าเร็วปีนเหยียบมา ค่อยๆเหยียบค่อยๆเหยียบอึ๊บ อึ๊บอู้เก่ง ค่อยๆเหยียบค่อยๆเหยียบเหยียบมาแล้วก็เหยียบตรงนี้ครับถอยหลัง โอเค เฮ้ยเข้าไปไหนอะลองเข้าดูอุ้ยไปโผล่ตรงไหน ไปไหนเอ่ย อ้าวโผล่ตรงนี้เอง ลงมาเลยครับ วิวโอ้ยสนุกเปล่า เล็บอุ้ยอุ้ยอุ้ยยิงโดนเปล่าเสมอเอาลูกบอลใส่ครับ นี่ซัมเมอร์ลูกบอลลอยได้นี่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  ก่อนกลับนะครับเราก็ต้องล้างมือนะครับ น้องๆอย่าลืมล้างมือล่ะก่อนเล่นทุกครั้งนะครับและหลังเล่น บ๊ายบายฮาร์เบอร์แลนด์ กลับก่อนนะครับสวัสดีครับซัมเมอร์สวัสดีครับสวัสดีครับไปก่อนครับ